สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงบัดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ย
สบายดี
เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศ
สบายดีป้าลุงนะลูก
สบายดีบัดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็ แม่น้องแวกมาแต่เลิกงานมาก็สิมาตำหุ่งพี่น้องเอ้ย
หาสิเลิกงานพี่น้องเลย
หาก็เลิกงานมา
ยำมะละกอหรือมะฮุ่งภาษาลาว <laughs> วันนี้เราสิตำ ตำมะฮุ่งกินแรงพี่น้องคิดยากสันดอก
ตำ
ยุบกับพักเนาะพี่น้องเนาะ
น้องเมน
แซ่บๆ มาสบายดีป้าลุงนะลูก
สบายดีปะลุงไหมลูก
สบายดีป้าลุงสิลูก
มีมาม่า
คนจะกินมาม่าวันนี้พี่น้อง
อืม
กินมาม่าบ่ค่อยกินข้าวน่ะกินมาม่ากับขนม ยังจ้อยยังน้อย
หอมลูกชายพี่น้องเอ้ย โอ้ยแมงเม่าเพิ่งเมาพี่น้องเอ้ยผม
สวัสดีพี่น้อง ต้มบงแมงเมาต้มไผ่นี่บ่มีแนวเห็ดพี่น้องเลย
แมงเม่าพี่น้องเอ้ยตอม
ฝนตก
พอดีฝนตกเว้นนี่พี่น้อง
แมงเม่าตัวใหญ่เนาะ
แมงเม่าก็ออก
มันบอกกับพ่อที่หลายกันจะเอาขวดอะไรอยากขวดเด้
มันบ่พอหลายดอก พอแต่ซ้ำนี่แหละ
ปล่อยมันไปซะสิ
หนูอยากกินแมงเม่า
บอกกินมัน บ่บ่ต้องกินมันปล่อยมันไป
หนูกินผู้เดียวก็ได้
ยำ
ยำมันเอามีดยำมันเป็นเซฟ
แม่นเลยคันเอาตัวขูดมาเส้นมันอยากนาพี่น้อย
โอ้แต่คอยก็ยังบ่มัก
แมงเม่า
มันแซ่บเว้ย
กินแต่แบบนี้แหล้ว
เอาหมาก มากระทินต่อยเอามาจากต้นใกล้ๆเลยพี่น้อย
สดๆเลยค่ะงามงาม ของมัก
งัวก็โอ้ยมึงกว่าพี่น้องเอ้ย
ยังเหม็นยัง
อ้อมหน้าอ้อมหลังพี่น้อง นี่ตัวหนึงตัวนี้ตัวหนึงนี่มาพี่
ลองเกือบก่อนนะ
นี่ก็พี่น้องเอ้ย หู้เถอะเด้พี่น้อง จึ๊บ ทึกแบบงามเลยพี่น้องงัว ตามพี่น้องบ้าน
เส้นพริกนี่
นี่พริกดิบมันยังแซ่บ
โอ้พริกแดงก็หมดเนาะ
บ่มีพริกแดงเออเอาสิพริกนั่นละใส่ กินส้มตำยามกลางคืนพี่น้องมัน อาหารแรงพี่น้อง หากสิได้มาเป็นกินแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันมื้อนี้เลยพี่น้องเอ้ย แต่มื้อต่างคนต่างอยู่ต่าง มองอยู่ไผอยู่มันพี่น้อง
โอ้ยหมกพริกนะ ถุงพักเขาอยู่ที่ไหน
ลืมยัง
บ่เป็นต้องลืมผ้าหมักตาลไว้ให้กินแน่ๆเลย
โอ้ยลืมเดี๋ยวกินข้าวแล้วจังค่อยสิพาให้กินดอก
หนึ่ง
ใส่น้ำตาล ใช้น้ำปลาดาก <laughs> น้ำปลาแดกถึงจะบอกน้ำปลาร้าถึงว่าน้ำมันปลาแดกมันสอง <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง บอกผิดเลยพี่น้อง <laughs> มันอยากว่าแบบ
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวว่าประเด็กแน่
ถึงปลาร้าเนี่ยปลาแดกเนี่ยพี่น้องมันก็เลยนำปลาดากออกมาพี่น้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่าน <laughs> โอ้ยเนาะเจ็บซาดกระลูกกระล่นพี่น้องนี่เลยนิสัยบ่เบนพี่น้อง อันระหว่างถ่ายคลิปกับใส่ชีวิตอยู่จริงเนี่ยอันเดียวเป๊ะเลยพี่น้อง อืมเป็นคนแบบนี้เลยพี่น้อง
นาว
อ่าตัวน้ำ
สูตรง่ายๆ สไตล์บ้านนา
ใส่หัวหอยอิตาลีน้ำพี่น้องหอยสลีน้ำ
ลวกแล้วก็มาล่างอีก
เพิ่มอีกพี่น้องสงสัยหมดทันผ่าน นี่ก็เป็น หัวหอยพี่น้อง จะเตรียมลง
แรกตบมาม่าของเธอ
เทพี่น้องแล้ว จัดผักมาเด้อนะ
น่ะพักก็ค่อยเอามา
เบิ่งซิมก่อนพี่น้องหัวใหญ่ๆนี่
เรื่องในถุงปุ๊บ น่ะถุงตัวนั้นแน่ตัวนี้แน่เอาไปล้างดูตัว
อืม อืมแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้หัวหอยที่เราต้มไว้แล้วเราก็ล้างสะอาดแล้วพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ
แต่หัวหอยพี่น้อง
มุนๆเลย เอาแล้วมากิน
อ่าตัวพี่น้องเอ้ย
มาสิจะเลยกระถิ่นที่เฮามันแกะไว้ เอาครกหนึ่ง
หมูอยากขึ้นเตียง
ก่อนลูกก่อนก่อน มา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 
มาเด้อพี่น้องบ่สุขุทุกคนเด้อมากินข้าวนำครอบครัวบ่าวเบนเด้อพี่น้องวันนี้ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะก็ขอบคุญขอบคุณทุกท่านบ่สุขุทุกคน
ผักกระเฉด โอ้ยมากระเฉดงามจังวะ
บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทั้ง
เอาแบบสดๆจากต้นเลย
ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ ทุกคนเนาะที่เป็นเข้ามาเบิ่งมาชมช่องบ่าวเบน
มาเด้อมาเด้อ
มาพี่น้องมามามา มายุบตำหงน้ำแซ่บๆเด้อพี่น้อง
อันนี้ก็ของลูกชายต้มมาม่าของลูกชายเอาลูกอ่ะ มา
เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อมากินข้าวแลงน้ำพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องกินข้าวกันเด้อ มาเด้อมาเด้อ หัวเพชรไปเลย
เผ็ดบ่
เขาก็คิดว่าเนาะ แน่แน่
อืม ผักอลังการขนาดนี้เนาะ ผักกระเฉด
มากระทินพี่น้องเลย
ยอดงามงาม แล้วก็ผักบุ้ง หัวละพา
มันลบเลย
ผักกระถิน
สบายดีพี่น้องมาเด้อไปสู่ทุกคน เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อไปสู่ทุกคนมาพี่น้องมา เด้อ
อย่าว่าดมดิ
อันนั้นลูกอ่ะ
เดี๋ยวนี้เนาะ
อ่า แบบยุบคักนะมัน
นะกินบางอย่างกินมันหน่อยแซ่บไปเถอะได้
อยู่กับคักนะบ่เป็น
มันบ่อยากเผ็ดเด่น
บางอย่าง
ยังไม่ได้กินครับ
ได้กินเหรอ
อ่ะ
อืม หอยบ่ลูก
มันใช้ไข่บ่กิน นะ
หัวหอยก็ใหญ่สำคัญเข่าพี่น้อย
แซ่บ
อืม
กินมันร่วมเอาไปส่ง
อืม
เอามาเนี่ยกินมันรู้ยังวะ ตัวโอ้วะนะ
เข้ากันบ่
ไว้
เคยสับพักพักพักมังแงะกับพักตำหู
อืม
ลอง น้อง
อืม กินเกลือ เอฟ ซี จะคำจากใดก่อน อืม
เจ็บปะ
แซ่บพี่น้องเลย อืม ได้
น้องคอ
สมัครแก๊สบ่
อืม
อืมเห็นบ่
อืม
ดูบ่ไง
ยำมันยำเลย
อืม
โอ้ยบ่กินจะโดนตำหุ่ง ชีมือแม่นางแวกกันเลย พบแต่ป้าเมียแล้วบ่อยู่กับเมีย
เอาไปเจ็บกระเพาะ อ๋อ เจ็บกระเพาะแต่หมกกินเขา
โอ้ยจากมืดนิดหนึ่งพี่น้องเอ้ย มืดอ่ะอ่ะมาในกระสมมาพระคนแล้วพี่น้องนอกกับพบเพาะกันอีกในคลิปหน้าพี่น้องกับขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านที่ครับมาติดตามรับชมส่องมาเป็นกันอยู่เย็นเป็นสุขบุญสุขทุกคนเด้อพี่น้อง
สบายดี
สบายดี
พบกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง
ดีไปลูกนะลูก อยากนอนพี่น้องเลยอยากนอน
ลูกไส้อยากนอนพี่น้องเอ้ยอยากปวดแหน่มันน้อยหนึ่งวันนี้พี่น้อง
โดยเก่งมากลูก
โดย